สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะฮะ อตอนผม อัดเนี่ยเป็นวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็เป็นวันหวยออกพอดีครับ ช่วงเช้าก็เลยนึกขึ้นได้เออเราก็เคยเห็นผ่านๆนะว่ามีคนเขา ได้ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ โอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นยังไงนะก็เลยไปค้นออนไลน์มาครับ ก็ได้ไอเดียในการทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ ก็ไปโพสต์ที่ Twitter นั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่ มันจำกัด คำนะครับ ไม่ครบผมเลยทำคลิปเสริมดีกว่าท่านจะได้เห็นภาพว่าเออ ตัวเลข รางวัลเนี่ยรางวัลนะหนึ่งถึงห้าเนี่ยเลขท้ายเนี่ย มี win rate อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับและ Risk Reward เป็นยังไงนะครับ ผมให้ Risk ก็คือเป็นเงินที่เราซื้อนะโดยเฉลี่ยนี่น่าจะเป็นใบละร้อยใช่ไหม อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่ว่า คุณซื้อกับใครซื้อที่ไหนอย่างไรนะฮะแต่เฉลี่ยคือสิบคือร้อยบาทนะนี่เป็น Risk นะครับ ผมจะเปรียบเทียบในเชิงของนี้นะ Win rate Risk Reward นะครับของการซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบนะฮะ เทียบกับรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งเนี่ย โอกาสถูก ก็คือ win rate นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้เท่าไหร่เป็นหนึ่งในล้านป่ะไม่แน่ใจนะครับ แต่ reward สูงนะ reward ถึง คือคุณแทงหนึ่งร้อยบาทอ่ะคุณเสี่ยงหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าคุณถูก คุณได้หกล้านนะครับ หกล้านบาทเลยนะ สูงมากครับ reward สูงมากเทียบกับ risk เนี่ย โอ้คนละเรื่องเลยครับ แต่ว่า win rate โคตรต่ำฮะ รางวัลข้างเคียงวันที่หนึ่งครับ จะมี win rate อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ครับก็ มากกว่าวันที่หนึ่งเท่าตัวครับแต่ว่า reward ต่ำนะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทครับเมื่อเทียบกับวันที่หนึ่งอะนะก็ ค่อนข้างจะต่ำนะครับ รางวัลที่สอง win rate อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ reward สองหมื่น บาทเอ่อ สองแสน บาทนะครับ reward สองแสน บาทวันที่สองนะครับ ก็ยังสูงนะ reward กับ risk สูงฮะ reward สูงกว่า risk เยอะฮะ วันที่สาม win rate อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ reward แปดหมื่น รางวัลที่สี่ win rate อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ reward สี่หมื่น บาทครับ รางวัลที่ห้า win rate ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ reward อยู่ที่ สองหมื่น บาท เลขหน้า สาม ตัวเอ้ยมีด้วยเว้ยเลขเลขหน้า สาม ตัวที่ win rate ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ reward สี่พัน บาท เลขท้าย สาม ตัว win rate ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ reward สี่พัน บาทครับ แล้วก็เลขท้าย สอง ตัว win rate อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้เยอะเหมือนกันเนาะ win rate ดีเว้ยแต่ reward สองพัน บาทครับ รวมทั้งหมดนั้นรางวัลของแต่ละงวดจะมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด รางวัลนะครับ ถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบนะฮะ โอกาสถูกรางวัลหรือ win rate อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งหกแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ ค่อนข้างต่ำ ยิ่งรางวัลสูง win rate ก็ต่ำก็เป็นปกตินะผมว่าสำหรับเกมการพนันนะ เกมการพนันเกมการอะไรก็ตามประมาณนี้นะฮะ เอ่อ มันจะมีรางวัลที่ใหญ่ที่สุด ยั่วยวนใจให้คนเข้ามา เข้ามาเล่นเกมครับ โดยที่รางวัลที่สูงที่สุด มักจะมี win rate หรือโอกาสชนะต่ำที่สุดครับ โคตรต่ำเลยครับ นี่คือความเป็นจริงของการของการการเดิมพันนะครับ คุณลองเปรียบเทียบอีกสนามหนึ่งกันเป็นสนามของการแทงแทงพนันฟุตบอลครับ อัตราต่อรองนะฮะ ถ้าโอกาสเกิดสูงมากเนี่ย บ่อนพนันจะตั้งราคาแบบที่ว่าแทงไปก็โอกาสได้ตังแบบ คือได้ตังอยู่แต่ได้น้อยมากเลยบางทีอาจจะไม่ได้เลยฮะ แต่ว่าอะไรก็ตามที่โอกาสเกิดน้อยมากเนี่ย เขาจะตั้งเขาจะกล้าให้เรทให้รางวัลสูงๆเพื่อล่อล่อใจให้คนไปแทงฝั่งนั้นครับ <laughs> นี่นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นกลเกมของการกิจกรรมประเภทนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะฮะว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นเหมือนกับสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจแบบนี้นะฮะ ถ้าถามว่ามันเป็นการเดิมพันดีไหมเออเนี่ย การเดิมพันดีไหมนี่ผมต้องผมต้องย้อนไปที่ต้นแบบนะ คนที่พูดเรื่องนี้ที่ผมอ่านเจอคือคุณแลรี่ไฮครับ เป็นหนึ่งใน Market Wizard นะก็บอกว่าถ้าเอาสิ่งที่แลรี่ไฮพูดนะ ผมว่าการเดิมพันของการแทงหวยนี่เป็นการเดิมพันที่ดีนะฮะ ในแง่นะครับมันก็เสียน้อยไง เพราะว่าเมื่อเทียบกับค่าครองชีพเราอะนะใช่ไหมเรามีรายได้เฉลี่ยแล้วกันเฉลี่ยของขั้นต่ำนะอยู่ที่เท่าไหร่นะสามร้อยบาทใช่ไหมต่อวัน การซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง เดือนหนึ่งมีสองครั้งใช่ไหมก็สองร้อยบาท ถือว่า เป็นการเดิมพันที่ดีครับเพราะว่าคุณไม่ล่มจมฮะ <laughs> Risk เสี่ยงต่ำมากครับเสี่ยงต่ำมาก ถือว่าเผื่อฟลุกไงเออเอามัน เผื่อว่า คุณจะกลายเป็นผู้โชคดี หนึ่งในล้าน โอเคนะผมว่าโอเคเป็นการเดิมพันที่ดีนะครับ แต่ มันจะมีการเดิมพันที่ดีกว่านี้ไหม กรณีที่ที่เรามีเงินเยอะนะคือคือ ผมว่าการแทงหวยก็มันมันเป็น เป็นการเดิมพันที่เหมาะสมสำหรับคนที่เงินน้อยครับใช่ไหมถ้าคุณมีเงินเก็บเยอะๆล่ะมีเงินเก็บสักล้านหนึ่งเนี่ย มีเงินเย็นๆในล้านหนึ่งขึ้นไปเนี่ย แทงหวยนี่มันก็เป็นอะไรที่ไม่คุ้มนะผมว่าการเดิมพันมันมันแย่นะฮะการเดิมพันนี่แย่เพราะว่า คุณมันมันยังมีกิจกรรมการเดิมพันอื่นที่มันแบบ มี win rate สูงกว่านะ เช่นอะไรครับ เล่นหุ้นเอาปันผลฮะ คุณเลือกหุ้นที่มันแบบ มีปันผลสม่ำเสมอทุกปีนะอย่างน้อย สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยมีนะเอาชนะ เอาชนะเงินเฟ้อได้นะครับ บางตัวเนี่ยมีในระดับที่ปันผล ปีหนึ่งสี่ครั้งนะแล้วก็ เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะฮะมากมายครับ เนี่ย ยิ่งคุณรอเป็นนะ รอจังหวะที่ตลาดมันลงแรงๆแล้วก็ ส่วนต่างของคือราคาหุ้นก็ลงอะลงเยอะจนกระทั่ง อัตราปันผลเนี่ยมันสูงกว่า ปกติ จะดีมากเลยนะคุณจะมีแต้มต่อคุณจะมี มีมี reward ที่สูงขึ้นและ win rate ก็สูงขึ้นตามเช่นกันนะครับ เนี่ยแนะนำครับ เอาปันผลดีกว่านะฮะ ดีกว่าแทงหวยเยอะเลยครับเพียงแต่ว่ามันก็ อาจจะไม่ตื่นเต้นเท่านะแต่ถ้าคุณอยากตื่นเต้นนะฮะแนะนำ ซื้อสลากออมสินครับหรือสลากธกสนะฮะ สลากใบหนึ่งต่อ ต่อหน่วยไม่แพงนะ ราคาต่อหน่วยไม่แพงครับ ถ้าจำไม่ผิดยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทนะจำไม่ผิดนะหรือห้าสิบบาทไม่แน่ใจผมผมเคยเคย เคยเคยไปซื้ออยู่ช่วงหนึ่งครับ ยิ่งเงินเยอะนะครับ คุณจะได้เลยครับ คุณจะได้ ตัวเลขที่มันเป็นเหมือนกับ เลขสลากอะ เยอะไงใช่ไหม โอกาสถูกก็ยิ่งเยอะตามนะครับ มีบางคนนะผมผมรู้จักนี่เป็นเป็นแม่ของของรุ่นน้องผมนะฮะ เขาทำสวนใช่ไหมแล้วก็มีเงิน กำไรจากการทำสวนเนี่ย รุ่นน้องผมก็เอาไปซื้อสลากธกสครับ เชื่อไหมครับว่า ได้ได้รางวัลทุกเดือนเลยนะฮะ ทุกเดือนจริงนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ว่าถ้าเงินเก็บเยอะหลักหลักล้านเป็นสิบล้านเนี่ย เอาไปซื้อพวกเนี้ย ดีกว่าครับบางทีอาจจะอาจจะได้ดีกว่า อ่าปันผลด้วยซ้ำไปเพราะอะไรครับเพราะว่า แจ็คพอตไงใช่ไหมแจ็คพอตมันก็อาจจะฟลุกก็ได้ว่าเราซื้อแบบโอ้โหเป็นพันตัวเป็นพันตัวเลขอ่ะ บางทีเป็นพันเป็นหมื่นตัวเลขคิดดูสิโอกาสที่จะ ปาเป้าถูกก็มีใช่ไหมฮะนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าดีกว่านะดีกว่าการแทงหวยนะครับ การเทรดนั้น ได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่า มันจะยากครับคือ คือถ้าถ้าถ้ามองในแง่ของการ ลงหลักแล้ว ได้เงินทันทีเนี่ยผมว่า สลากออมสินกับปันผลเนี่ย ดีกว่าเทรดครับเทรดนี่มัน มันเป็นคุณต้องต้องต้องใช้เวลาในการนะครับในการสร้างระบบ ที่มันมาจากตัวคุณไง ระบบปั๊มก็ผมชอบเรียกว่าเครื่องจักรปั๊มเงินนะ ระบบที่ทำเงินได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย ที่มาจากตัวคุณ ต้องใช้เวลาครับอาจจะสักสามปีห้าปีเงี้ยแล้วคุณต้องขาดทุนในช่วงแรก เหมือนกับคุณต้อง ต้องจ่ายค่า ค่าออกแบบผลิตภัณฑ์ <laughs> ค่าสร้างเครื่องจักรอะ แพงไปหน่อยครับ คุณอาจทนไม่ไหวก็ได้นะ แต่ถ้าคุณสามารถทำได้เนี่ยจากนั้นผมว่า win rate สูงกว่าพวกนี้ฮะ เพราะอะไรครับคุณควบคุม คุณสามารถที่จะ คือจริง จะบอกว่าควบคุมผลลัพธ์ได้ก็ไม่ใช่คือ คือถ้าคุณมีระบบที่มันให้ positive expectancy และมี edge นะ มันก็เหมือนกับคุณเปิดร้านค้าปลีกครับ ยิ่งการเทรดมากขึ้นจำนวนมากเนี่ยกำไรก็มากขึ้นตามครับแต่ว่าต้องบอกว่าใช้เวลานานนะผมยังอยู่ช่วง ผมเป็นคนที่ลงอันนี้ฮะ ผมมีตัวนี้อยู่แล้วก็เอาตัวนี้ฮะตัวนี้สอง สองแบบนะครับอันนี้ไม่ได้ทำละหลักออมสินเนี่ย ก็ ผมกำลังอยู่ในช่วงการสร้างเครื่องจักรอยู่สร้างระบบปั๊มเงินอยู่ก็มั่นใจว่าทำได้แน่นอนแต่ว่าต้องใช้เวลาครับใช้เวลานานซึ่ง ถ้าคุณอดทนนะ เปิดใจเรียนรู้ชอบเรียนรู้ ชอบพัฒนาตัวเองท้าทายเนี่ยมาทางนี้ฮะ สร้างระบบไม่ได้ครับและจากนั้นน่ะผมว่า ยิ่งเวลานานไปเนี่ยชนะ ชนะพวกนี้ในแบบที่ คนละเรื่องเลยครับนะฮะ แต่ ต้องบอกว่าเสี่ยงนะ <laughs> เพราะระหว่างทางคุณอาจจะหมดตัวไปก่อนก็ได้นะครับ ต้องมีการ เอ่อเรียกว่าอะไรมีกระบวนการบริหารความเสี่ยงให้ดีครับซึ่งพวกเนี้ย เล่มนี้มีนะเล่มหกมีนะผมจะเขียนให้คุณได้อ่านกันนะครับ ก็เท่านี้นะคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ